นิทานไทย
เจ้าหญิงอนาตาเซียและจอมเวท ครั้งก่อนที่เราไปพบกับเจ้าหญิงอนาตาเซียกับราชาอีริก พวกเขาสนุกด้วยกันใช้เวลาด้วยกัน ตอนที่พวกเขาไม่ทะเลาะกันไม่ปะทะคารมกันและ ข้าจะให้เจ้าชนะ
โอเค
อาณากับอีริกนั้นกำลังหาทางแบ่งปันข้อมูลให้กันแบบใหม่ๆในการส่งสินค้าระหว่างอาณาจักรเพราะว่าพวกเขาหัวไว พวกเขาช่วยประชาชนแบ่งปันอาหารใหม่ๆที่น่าสนใจ และสิ่งคิดค้นใหม่ๆของอาณาจักรทานซอนกาไปยังอาณาจักรเคลิโต ข้าชอบของเล่นใหม่นี้มาก เจ้าเรียกมันว่าอะไร ข้าเรียกมันว่าโยโย่นะ เพราะว่ามันขึ้นขึ้นลงลงน่าสนใจนะ เป็นข้าจะเรียกมันว่าโกโก้อะไรนะ ไม่ใช่ทุกคนที่มีความสุขกับระบบนำเข้าส่งออกใหม่นี้
ท่านซองก้ากับแคลิโตเป็นเพื่อนสนิทกันจนเกินไปแล้วเจ้าหญิงกับราชา ก็ใช้เวลาด้วยกันมากเกินไป แหมนี่มันน่าขยักขยง น่าขยะแขยงน่าขยะแขยงจริงๆอาณาจักรเทอร่านะ กำลังพลาดโอกาสสำคัญในการเผยแพร่ข้อมูลและการส่งออกนะ เราน่ะพลาดจริงๆ และตอนนี้แคลิโตกำลังทำให้ทานซองก้าเสียเวลา ท่านจะทำยังไงล่ะราชินีเยมายาข้าก็จะต้องทำลายสายสัมพันธ์ของสองคนนั้นและคืนเส้นทางการค้าขายของเรากลับมายังไงล่ะ ข้าน่ะมีอาวุธลับ มีเหรออ๋อดีเลยอะไรล่ะ เจ้ายังไงล่ะ ข้าเหรอ ใช่โรฮา เจ้าเป็นจอมเวทของบ้านเรานี่ โอ้ใช่ ข้าต้องการให้เจ้าสาปทาซองกากับแคลิโต เพื่อที่จะทำลายอาณาจักรของพวกเขาและสายสัมพันธ์ด้วย เจ้าหญิงอันนากับราชาสนุกน่ารักกันมากเลยมันก็จะ โรฮา มันแย่มากๆที่พวกเขาทำการค้าขายกันแบบนี้น่ะ ใช่เลยล่ะ ทำลายเลยไม่ว่ายังไงก็ตามนะ
กลับไปที่ทานซอนก้า บ่ายอันอบอุ่น ข้าจะโอเคมากๆถ้าเราไม่มีอำนาจนะ ข้าไม่รู้จะบริหารยังไง
มันเป็นส่วนหนึ่งของข้าไปแล้วนะ
ใช่แล้วแต่มันเหมือนกับคำสาปมากกว่าพรนะ
แต่ว่าข้าไม่มองแบบนั้นนะเพราะว่าอาณาจักรของข้าน่ะได้ช่วยประชาชนช่วยอาณาจักรช่วยโลก
เจ้าเก่งมากนะอาณา เจ้าไม่คิดว่าเจ้าจะทำอะไรแบบนั้นได้โดยไม่มีซูเปอร์เอเชียเหรอ
ไม่คิดว่าจะช่วยอะไรได้เลยถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ ไม่ ข้าต้องการซูเปอร์เอเชีย ข้าต้องการพลังของนางและความยืดหยุ่นของนาง ถ้าไม่มีนาง ข้าก็เป็นแค่คนธรรมดาธรรมดา
มองข้าสิ ข้าเป็นแค่อีริก แล้วมีอะไรผิดตรงไหนเหรอ ไม่เห็นเป็นไร
แน่นอนว่าไม่ค่ะ
ตอนข้ามองเจ้า ข้าเห็นเจ้าหญิงอนาตาเซีย ไม่เห็นซุปเปอร์เอเชียนะ
ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่า
อะไรเหรอ
ข้าพยายามที่จะกดมันมาตลอด ข้าอาจจะเป็นคนเดียวก็ได้ที่คู่ควรที่จะปกป้องอาณาจักรของข้ากับประชาชน
ว้าว งั้นเหรอ คนเดียวเลยเหรอ
ไม่มีใครที่หวังดีกับทันซองก้าไปเท่าข้าแล้ว ไม่มีใครแกร่งและเข้มแข็งเท่ากับซุปเปอร์เอเชีย มองข้าสิ ข้าน่ะไม่มีใครเอาชนะได้
แล้วข้าเป็นอะไรสำหรับทันซองก้าและเคลิโตล่ะ ก็แค่คนหล่อๆคนนึง
เอริก ไม่ใช่นะ คือว่า
เจ้าลืมไปแล้วเหรอว่าข้าอยู่ด้วยตอนที่เราซ่อมเสากัน
มันก็แค่
แค่เจ้าสินะที่มีพลัง ข้าไม่ใช่ใช่ไหม ข้าเริ่มจะเข้าใจเจ้ามากขึ้นแล้วล่ะ ซุปเปอร์เอเชีย
จะไปไหนล่ะจ๊ะพ่อหนุ่มน้อย
ใครกัน
จงไปไกลๆแล้วหายไปซะ มันจะไม่เป็นไร ข้าช่วยเอง
เจ้าหญิง
มิจิโกะ มาทำอะไรที่นี่นะ
มีคนเรียกข้ามาเจอกับผู้รักษาราชาอีริกนะ
พวกเขาเรียกเจ้ามาเหรอ แทนที่จะเรียกข้า ข้าไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เรียกข้า เขาตื่นอยู่หรือเปล่า เขาโอเคไหม แล้วหมอว่ายังไงบ้าง
ใจเย็นอนา
มิจิโกะ เขาโอเคไหม
อีริกจะต้องหายดี เขาเริ่มจะหายดีแล้ว
นั่นเป็นข่าวดีมากเลยนะ
แต่เขาไม่เหมือนเดิมอนา
เปลี่ยนไปยังไงเหรอ
อนาตาเซีย
เอริก เจ้าโอเคนี่
ดีสุดๆ ข้าจะให้เจ้าสองคนคุยกันนะ อานาขอร้องละอดทนไว้นะ
อดทนอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวก็รู้ มิจิโกะ อานาเราไปคุยที่อื่นกันได้ไหม
มีอะไรต้องคุยกันล่ะ เจ้าหายดีแล้วนี่
ขอร้องละ หลังจากที่แม่มดร้ายโจมตีเราด้วยคำสาป
นางชื่อว่าโรฮา นางเป็นจอมเวทแห่งอาณาจักรของเยมายาเทอร่านะ
ใช่โรฮา หลังจากที่นางทำร้ายเราคำสาปก็ย้อนสอนตอนที่เจ้าปัดข้าออกไป ข้าโดนคำสาปไปส่วนหนึ่งแต่ไม่ถึงตาย อนาข้
นี่ว่ามาสิ
าโดนคำสาปและข้ามีพลังแล้ว
เจ้าเหรอ พลังเหรอ นี่บ้านะ
จริงๆนะข้าหายตัวได้
ไม่จริง ไม่มีทางเด็ดขาด
ไม่เป็นไร ข้าไม่เป็นไรหรอก เห็นไหม ข้าไม่เป็นไร ข้าไม่ต้องการพลังพวกนี้ด้วยซ้ำ
ข้าน่ะมีพลังไม่ใช่เจ้า ข้าปกป้องอาณาจักรไม่ใช่เจ้า
อย่าเป็นแบบนี้สิ
อย่ามายุ่งกับข้า
อนาตาเซีย เจ้าหญิงอนาตาเซียชินกับการทำอะไรด้วยตัวเอง การทำงานด้วยกันกับคนอื่นน่ะนางไม่ชินหรอก นางไม่รู้ว่าจะทำยังไง พลังที่ทำให้นางเป็นคนพิเศษ นางกลับต้องแบ่งมัน ให้เวลานางหน่อยนะ เรามีเวลาเหรอ เรารู้ว่าราชินีเยมายาจะโจมตีเราในอีกไม่นาน เราอาจจะไม่มีเวลา แต่เรามีหวัง
ทำไมมันถึงต้องเกิดขึ้นกับข้า ทำไมกัน ทำไมข้าถึงโกรธอีริก ทั้งๆที่เขาน่ะไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เหมือนกับข้า มันไม่ใช่ความผิดของเขาที่เขาโดนสาป ข้าไม่ต้องการจะรู้สึกแบบนี้ ดวงดาวช่วยข้าด้วย ข้าจะทำยังไงดี โอ้ อานาเตเซีย เสียใจด้วยนะที่เจ้าเสียใจ ราชินีเออร์ซ่า ยินดีที่ได้เจอเจ้านะ ไหนบอกมาสิว่าเจ้าร้องไห้ทำไม ราชาอีริกโดนสาปด้วยพลังล่องหน นั่นเป็นข่าวที่ดีมากเลยนะ มันดีเหรอคะ แต่แสดงว่าข้าน่ะก็ไม่มีพลังอะไรพิเศษแล้ว ก็เหมือนกับการที่คนอื่นสวยงาม มันก็ไม่ได้ทำให้เจ้าสวยน้อยลงนี่ พลังของอีริกไม่ได้ทำให้เจ้าพิเศษน้อยลง ต่อให้มันจริงราชินี ข้าก็ทำให้ตัวเองดูโง่ไปแล้ว อีริกจะให้อภัยเจ้า เขาแคร์เจ้านะ เพื่อสิ่งที่ดีสำหรับเจ้า เพื่อตัวของเขาเอง และเพื่ออาณาจักรนี้เช่นกัน เราจะต้องเอาความอิจฉาและความโกรธออกไป เราจะต้องฝึกเขานะจ๊ะ ฝึกเขาใช้พลังอย่างนั้นเหรอคะ ใช่ คิดสิว่าอาณาจักรของพวกเจ้าจะทรงพลังแค่ไหน ถ้าเจ้าช่วยกันสู้นะจ๊ะ โดยเฉพาะตอนนี้ที่โรฮาไล่ตามเจ้า นางน่ะเก่งมากเลย จริงด้วย ข้าจะฝึกเขา ดีมาก ฉะนั้นเลิกร้องไห้แล้วไปขอโทษอีริกซะ ขอบคุณราชินีเออร์ซ่า
วันถัดมา อันนาไปเจอกับอีริกเพื่อเริ่มการฝึก
ก่อนที่เราจะเริ่มนะข้าอยากจะขอโทษเจ้าหน่อย
ไม่ต้องขอโทษหรอก
ต้องขอโทษสิขอโทษที่ทำตัวแบบนั้นเราทำได้ร่วมมือกันได้เราแกร่งกว่าเดิมอีกแน่นอน
ขอบคุณที่พูดแบบนั้นนะแต่พอแล้วล่ะไม่ต้องซึ้งแล้วเรามาฝึกกัน ข้าเกือบจะโดนแล้วนะ
ก็เจ้าหลบเก่งนี่นาแต่ว่าเจ้าสู้เก่งหรือเปล่าล่ะ
อานากับอีริกฝึกหลายสัปดาห์ พวกเขาฝึกการต่อสู้ด้วยกัน เพื่อที่จะใช้พลังวิเศษ แต่ว่ามันยังไม่พร้อม
ใกล้แล้วล่ะนะรู้ไหมแต่ว่าเรายังไม่พร้อม เราจะต้องเสริมอะไรเข้าไปสักหน่อยอย่างฮุกขวาของเจ้าไง
ข้าเห็นด้วยงั้นเรามาลองกันใหม่นะ
ข้าภูมิใจในตัวเจ้าเจ้ามาไกลมากตอนแรกเจ้าเกลียดพลังตัวเอง
ถ้ามีครูที่ดีนี่
โรฮาสวัสดีซุปเปอร์เอเชียแล้วเจ้าอะ
ซูเปอร์อีริก
เดี๋ยวช่วยคิดชื่อใหม่นะอยากมาแพ้แล้วสินะเอริกเร็วเข้าคุมเลข6ฉลาดมากๆเลยนะแต่ว่าไม่พอหรอกอยากเราต้องเตือนชาวเมืองแล้วล่ะพวกเขาต้องอพยพ
ข้าจัดการเอง
เอริกไม่นะ เออไม่นะซูเปอร์เอเชียจะทำยังไงล่ะทีนี้ คิดสิอันนาคิด จะทำยังไงดี ก็เจ้าไม่พอใจแน่เลย มีอะไรถึงมาหาข้าเหรอซูเปอร์เอเชีย ข้าว่าเจ้าน่าจะรู้นะ เจ้าเอาชนะจอมเวทที่เก่งที่สุดได้ยังไงล่ะ แบบรอบคอบไง เจ้าจะทำอะไรล่ะที่นี้ เจ้ามาทำลายข้าด้วยเหรอ ไม่ ข้าเรียนรู้ว่าเล่นกับไฟเนี่ยมันทำให้มีแต่ความเจ็บปวด โรฮาเป็นคนสอนข้าแบบนั้น เพราะงั้น ข้าก็เลยมีอะไรมาเสนอ เลิกเป็นปรปักษ์กับสองอาณาจักรของเราซะ มาร่วมพันธมิตรกัน แล้วข้าก็จะยอมไป เจ้าน่ะ คิดว่าอย่างไงล่ะ ข้าได้ยินข่าวว่าจอมเวทที่เก่งที่สุดในยุคของข้าจะปรากฏก่อนข้าจะตาย มีการทำนายเอาไว้แบบนั้น ว่าข้าน่ะ จะร่วมมือกับจอมเวทคนนี้ และให้ของขวัญกับเขา ตอนแรกข้าแอบคิดว่ามันเป็นโรหานะ เอาล่ะนี่ ข้ายอมรับข้อเสนอ เหรียญนี่จะแสดงให้เจ้าเห็นแต่สิ่งที่มีแต่เจ้าจะเห็นได้ มีแต่แม่มดที่เก่งจะเห็นและเข้าใจได้ และเข้าใจอนาคต
เจ้าหญิง อีริกนะกลับมาเป็นปกติแล้ว อาณาเจ้าช่วยข้าขอบคุณมาก
ข้าดูดพลังของเจ้าไป
ข้ารู้ไม่เป็นไร นี่อะไรเหรอ
ของขวัญจากพันธมิตรใหม่นะ
อาณานี่อะไรเหรอ?